สำหรับ ท้ายที่เป็นท้ายของเล็งรางแล้วเราจะมาเปลี่ยนเป็นปืนศูนย์นะครับ ถามว่ายิงได้ไหมมันก็ยิงได้ครับ มันก็ยิงได้นะ แต่มันอาจจะไม่ดีเหมือนกับท้ายปืนศูนย์โดยตรงครับ มันก็พอยิงได้ครับ แรงมันก็จะฝืนๆกว่านิดนึงครับ แต่ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ครับยิงได้ ผมก็ยิงได้อยู่นะยิงได้อยู่ครับสำหรับ นาที่จะเปลี่ยนจาก เล็งรางเป็นเล็งศูนย์นะ ลองดูครับ เราก็เปลี่ยน รางแล้วก็เจาะใส่เซฟข้าง ก็ ไม่ยากครับไม่ยาก ลองดูครับ หลังอ่อนหลังอ่อนปืนศูนย์หลังอ่อนครับ ลองดูลองดู <laughs> โอเค ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับตั้มอีกแล้วนะครับวันนี้ทางช่องตั้ม Channel วันนี้ก็ออกหมายกันเหมือนเดิมครับหมายก็หมายเดิมๆครับส่วนมากแล้วช่วงนี้หมายน้ำขุ่นครับ
Okay.
ฝนเพิ่งตกติดต่อกันไปหลายวันนะ วันนี้ออกมา test ปืนศูนย์ที่เราทำเพิ่งเสร็จนะครับ ตามชมกันครับว่า ปืนศูนย์ลำแรกของเราจะมานไม่มานนะ ลำนี้ก็จะอยู่ที่ชัก70ครับ ชัก70ทิ้งปลาย45นะครับ ปีก55ครับ ฝูงใหญ่มากครับ ปลานิลแต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่นะ ไซส์เล็กๆ ไซส์คือ ฝ่ามือฝ่ามือ เลือกไม่ถูกเลยยิงตัวไหนดี
ถ้าลอยตัวต้องตัวป่านนี้ยิงนานแล้ว
นี่มันลอยเยอะเกิน <laughs> เกรงใจ โดน <laughs> โดนเหรอ อยู่ปะวะ โอ้ ใส่ก็พอได้อยู่นะเกือบขาดนะ โดนท้อง โดนท้องจะขาดอยู่แล้ว
ตีกัดรอยหายมั้งกัดขายาวมั้ง
โต ตายเลย
เรียบร้อยทำเอาตุ้นแวะ
<laughs> อยากลองไหมล่ะ <laughs> โดนทีเดียวตายเลยเหรอ
แวะแล้ว คนที่แวะนั่นเลยแค่นักเลย นักเลยคือว่าผมแวะเบียร์ลบโล
<laughs> รู้ซึ้งเลยจ้ะ
หลังโดนโอ้
ทีนี้
ขอบคุณแค่
เราจุดน็อกครับ หัวโม่งยิบเป่ง
จำไม่ก็ไม่ชอบปืนตุ้นตอนนี้
ปลาอะไรวะเนี่ย short body ด้วย ปลา short body ด้วยนะ
นั่นนะให้ว่าสายวิ่ง
วิ่งเหรอ
นั่นนะสายโขงออกค้างนะ รอบนี้เปิดอย่างไรก็ อ่ะเปิดอะไรแบบนี้
ไม่น่าโดนหรอ
ไม่โดนเนอะโดน โดนไหม
ไม่โดน
โดนเห็นปะ โดน
ไม่โดน
เฮ้ย มันไปได้ไง
พันอะไรวะ
เดือนเชือดดวงสวย ผมไม่เหลือเลยข้าวข้างใต้อะ นึกว่าคูมัน แม่กันนี่ เดี๋ยว พอจะเจ
ปลานิ่นไม่ใช่ปลาช่อน
เอ้ยตัวนั้นก็ช้อน
เอายังไงทีนี้
อย่าเพิ่งอ่ะ
เดี๋ยว
ปาติให้มันนั้น
เอากิ่งไม้นั่นขึ้นมาดินี่ตอนนี้ เดี๋ยวเอาไม่ขึ้นนี่ เวน
เจ็บบอกกูจ้ะ เหมือนเขา
หลัดทุ่มลงไปนู้น
อุ้ย
มันโดนตายเลยนะแนวนั้นน่ะ ไม่ชุนเลย อ๋อต้องยกให้ขามหัวไอ้ตัว ต้องยกให้ขามอ่ะ
เอาไป
โอ้โหสวยๆวะเฮ้ย
บอกเดี๋ยวว่าโดน
ตายเลยฮะโดนทีเดียว ตัวทีเดียวตายเลยนะ โอ้โห ตัวใหญ่แต่ว่า หอมไม่น้อย
โอ้
หอมมากเลยครับปลานี่
เก็บใต้ตาเลือก
เราก็นึกว่าไม่โดนเห็นสายไม่วิ่ง ที่ไหนได้โดนเฉยเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ได้เวลาแล้ว นี่ก็น่าจะ เที่ยงแล้วครับ หิวข้าว <laughs> วันนี้เหนื่อยมากครับหาหมาย ไป แต่ละที่ก็น้ำขุ่นทุกหมายเลยครับ ก็มาจบอยู่ที่หมายนี่แหละครับหมายข้างบ้านนะครับ หมายซ้อมมือ <laughs> ก็สำหรับทริปแรกของปืนศูนย์นะครับ ผลสรุปก็ ยัง จับจุดจับเป้าไม่ค่อยได้ 100% ทีนะฮะ ก็ใกล้ๆก็ยิงโดนอยู่ครับแต่ไกลๆเราก็ต้องยก ให้มัน เหนือตัวปลาใช่ไหมครับ ก็ ลองยิงไกลๆดูก็ได้1แต้มครับ ก็ถือว่า พอจะเข้าใจกึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> ไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับปืนศูนย์นะ ก็วันนี้ทำความเข้าใจทริปแรกครับ เมื่อวานตอนเย็นก็มาซ้อมแป๊บหนึ่ง ได้ไป1แต้ม ก็ คงต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ จะให้เก่ง เลยภายในวันเดียวมันก็เป็นไม่ได้นะครับ ต้องทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ สำหรับทริปนี้ก็คงต้องลาเพียงแค่นี้ครับ วันนี้ก็ แต้มรวมก็3แต้มฮะ ก็โอเคครับ วันนี้ก็คงต้องลาเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ